เตะไงดีอะ
สวัสดีครับเนี่ยครับมาดูอัศวินเมืองสิงห์ครับ
บัง
นพเดช สวดีวีครับสเรวดีครับมาเยี่ยมค่ายวันนี้
ถอยไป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 ฮึ
รอเป้าให้เด็ก
ฮึสอง ครับ ครับ ถอยมา ครับสอง สองมา สอง
อัศวินเมืองสิงห์นพเดช สเรวดี
ไม่บังเหรอไม่บังเหรอฮึ ฮึ โดนเท้าอีกแล้ว ฮึเนี่ย แล้วถอยก็ถอยแค่นี้แค่จังหวะเดียวพอได้เองถอยเองถอยแค่นั้น ถ้าถอยเงี้ยทำอะไร เตะเขาได้ไหมถอยงั้นน่ะ นิดเดียวเราขาสั้นแล้วก็ นิดเดียวก็พ้นแล้ว ดูระยะดิดูระยะที่คู่ต่อสู้เราเนี่ยเขาเตะได้แค่ไหนก้าวไปแล้วถอยไปนิดนึง ก้าวไปถอยนิดนึง
ขาหลังถอยไปก่อน
หันหลังก้าวขาหลังก่อน
ถอยขาหลังไปก่อนตอนถอยละ
ครับอย่าก้าวไปอย่าขาตายดูก้าวไปเลยเต็มเนี่ยเตะไม่ได้นะ
ก้าว
นั่นแหละ
ปั๊บโอ้
มา
ย
ครับมา
ต่อวันที่14ครับไฟแรกครับที่ชลบุรีนะ
ครับหลบไป
สองแผ่นดิน
ครับมา
ศิษย์เอกชัย
อย่างเงื้ออย่างเงื้อยืนเท้าเบายืนเท้าเบา ครับ บัง บอกก่อนนะเนี่ย ครับ บัง ยืนหนักให้ดีบัง เอาบัง ฮึ ฮึหนึ่งสอง
สามผ่านแล้ว
ครับครับถอยมา ลงไป
นี่ครับ
ถอยมา
สุดยอดมวยดังในอดีตครับนพเดช
ดูเป้าดูเป้า
สเรวดี
ดูนะแทงนี่ต่อยอย่างนี้เตะดูนะ ฮึ ยืนส้นเท้าอีกแล้วเมื่อกี้ยืนส้นเท้าป่ะ อย่ายืนส้นเท้าดิจังหวะขึ้นเนี่ยเท้าต้องพร้อมจะยิงให้มันยิงขึ้นมา ครับ 3 1 2 3บัง บัง ครับบัง ดีถอยไปถอยไปถอยไปฮึบ ฮึต้นเท้าเยอะ 1 2ครับครับ ครับครับครับ ฮึสอง ฮึ เท้าหน้าเลยไหมฮึบเท้าหลัง ฮึบลงไป ถอย เฮ้ ฮึ5 1 2 3ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องนะดอกเอาไม้เตะไงเตะได้เรื่องเอาไม้ให้มาถูกใจไม่พักเอาไว้ หนึ่งดีสองรีบไปรีบรีบรีบ
ยืนดีๆดูจังหวะดี
เป้ายังไม่ดูเลยอย่ารีบ ตึ๊บตึงตึงมวยเนี่ยมันจะยืดหยุ่นได้ ใครยืดให้เองเตะงั้นนะ เอามาให้ลึก ส้นเท้าแล้วไม่เอา หนึ่ง สองดี ดังมา ไวขาไป ฮึบขารวมจะรวม ขาหน้าต่อยนี่ลูก เนี่ยถ้านิ่งมันจะยกขึ้นได้เลย ฮึบฮึบดี ฮึบมาดี ฮึบมาไม่หนีแล้วฮึบฮึบมา ฮึบฮึบมา ฮึบฮึบมา ฮึบใกล้เลยมา แก้ไขไม่เป็นค่อยตายแก้ไขเป็นนี่แก้ไขเป็น ครับเอ้ยครับ ครับครับมา ครับครับมาดี ครับ อย่ากลัว ครับ ฟังดีครับ หนึ่ง สอง สามดี ดี ลงไม่ดี เอาไหมลงไม่ดี เตะไหมครับ ลงอย่างนี้ไม่ได้ ลงอย่างนี้ ไม่ลงโอ้โหเตะทีเดียวทำอะไรทำไม่ได้ลูกต่อไปจบชีวิต
หวัดดีครูยังหวัดดีครูยังหมดยกอ่ะ หวัดดียัง
สวัสดีแล้วสวัสดีแล้วครับ
เออ
โอ้ปวดแล้วปวดลองนี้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 ช้ามั้งมวยไม่กาดเล่นทำแบบครูได้ไงเรา ครูเก่าแล้ว ไอ้นี่ขยับดิครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บดูฮอปฮอปอึ๊บอึ๊บกลับมาที่เดิม เดี๋ยวก็ตอบเจ็บนี่เลย ทำไม ไม่ได้เรื่องช้า เรานานๆเตะทีแต่ให้ไวและเร็ว ขยับหาจังหวะตัวเองลองดูดิลองดู หาจังหวะตัวเอง นี่ก็ต่อยหงายท้องแล้ว ฮึบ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 นั่นแหละปุ๊บขึ้นมาอีกหนึ่งช้า ลงไวกว่านี้อีก ฮึบยังเกือบได้แล้วเกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว ฮึบฮึบไม่ต้องรีบหาจังหวะฮึบมือ ฮึบไม่ต้องรีบ ฮึบขาเนี่ยเรายืนพร้อมสปริงเนี่ยเรายืนอย่างเงี้ยขาเนี่ยพร้อมสปริงปึ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวขยับนิดเดียวตึ๊บตึ๊บตึ๊บปึ๊บ มันจะมีตึ๊บตึ๊บตึ๊บปึ๊บขึ้นได้เลย ลองดู ให้ยิ้มหน้าอย่างเดียว <laughs> ไม่อย่ายืนว่าเจ็บขา ขยับนี่ขยับตามคุณเนี่ยอึ๊บอึ๊บนิดเดียวนิดเดียวอึ๊บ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 เนี่ยจังหวะขึ้นปึ๊บก็ขึ้นได้เลย มันจะมีจังหวะมันมวยอ่ะหาจังหวะให้เจออึ้มช้าไม่เรื่อง ฮึบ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 ห้องน้ำมนต์ห้องน้ำโมก่อนไหม ทั้งสามจบเลย <laughs> ไปเอาไว้ แถวดีเร็วต้องแรงด้วย ฮึมดัง ฮึมอย่างเงี้ย ป๊อป นะป๊อปป๊อปฮึม ฮึมเตะแรงไม่ได้เว้ยเจ็บขาเว้ยกระดูกไม่ดีแล้ว ลองดู อ่ะทีนี้ไงที่ ไกลไปไหม มันไกลไปนะเตะไม่ถึงเมื่อกี้เนี้ย ใช่ป่ะถ้าอยู่เนี่ยมือหน้าเนี่ยเหมือนมือไว้วัดระยะเราแต่กระสอบเนี่ยคือการวัดระยะที่เราจะออกอาวุธได้ ถ้าเราไม่เคยใช้มือหน้าแตะเนี่ยเขาไม่ได้ไปเขี่ย ตอนที่เราออกระวะออกอาวุธเนี่ย มันต้องว่ามือหน้าวันเนี่ยขยับเนี่ยแตะไป แตะไปแตะไปเนี่ยพอได้จังหวะขึ้นตึ๊บเลย เหมือนวัดระยะเวลาเราเตะพอเรามวยใหม่เนี่ยลองดู บังกระโต้ดิ บังกระเตะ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 ไม่ได้เตะแล้วบัง นะพอเราบังดังตึ้งตึ๊บ ตึ้ง ตึ๊บมันบังยกขึ้นมาเฉยๆธรรมดายกขึ้นมาตึ๊บตั้งทางแล้วก็ลงลงเราสามารถเตะได้เลยถ้าเองบังตึ๊บแล้วเองลงเนี้ยเตะไม่ได้แล้ว ลองดูลองดู ไม่ต้องเก่งตั้งมือฉะมือตั้งฉากขานี้บังเนี่ย บังยกไม่ต้องถอยขาล่างดิยกขึ้นมาเฉยๆเดิมยกขึ้นได้เลยฮึบนั่นแหละ นั่นแหละ หัดไปหัดไปนะหัดไปเพราะเหนื่อยแล้วคอแห้ง
หัดไปหัดไปหัดไป อะไรที่ครูสอนมันบอกหัดไป
ถ้าหมดข้าวพี่ให้พอ <laughs>
ละ